ปี 1894 นักวิทยาศาสตร์ชาวสวิสฝรั่งเศสที่ชื่อว่าอเล็กซานเดร เยอร์ซิน ได้ค้นพบเชื้อแบคทีเรีย Yersinia pestis ในการระบาดครั้งใหญ่ที่ฮ่องกง เยอร์ซินพบว่าเชื้อนี้แพร่ผ่านหมัดที่กัดหนูซึ่งมีเชื้อ และเป็นเหตุให้เกิดกาฬโรค การค้นพบของเขาไม่เพียงช่วยให้เข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของการระบาด แต่ยังเป็นพื้นฐานในการพัฒนายาปฏิชีวนะ และวิธีป้องกันโรคในอนาคต หลังจากการค้นพบเชื้อ Yersinia pestis การค้นคว้าวิจัยพัฒนายาปฏิชีวนะ เพื่อต่อสู้กับแบคทีเรียชนิดนี้จึงเริ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 20 ที่มียาปฏิชีวนะอย่างสเตรปโตไมซิน ที่สามารถฆ่าเชื้อกาฬโรคได้สำเร็จ